ก็แล้วมาผิดพลาดก็เลยอ้าวปู
แนวทางนะคะ
แต่ว่าเน้น97เน้น97
เบาถือใจ มื้อนี้ก็
มาก่อนหมู่
อืม ครับ
มาก่อนเพื่อนเลย 97 สิอันซะติ
สิเลิก <laughs> สาธุ จังว่าอย่าฟ้าวอันเถอะ มาขอโชคขอลาภปู่อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆคำชะโนดนะคะ
บ่คันละอันดอก ค่ะ ค่ะวังคำชน
วังคำชนเขา
วัดป่าคำชนคำชะโนด2นั่นน่ะ
แต่กี้เขาลือว่าคำชะโนดสอง
โอ้ยตะกี้
อืมครับ
ค่ะ
คักคักแน่คักแน่
คักแน่เล่นบ่แม่คักแบบไหนค่ะ
แอน คักใครใครมาก็ปังใครใครมาก็ปัง ปะปูเพิ่นให้ซุงวดอยู่ได้แล้วแต่ผู้ใดสิได้เด้อค่ะเด้อ
อืมครับ
ปู่ จะให้ทุกงวดแต่บุญบารมีใครจะได้
เอ้า ห มายความว่าใครมาก็ปัง
ปัง
ป้าติโด ของนี้คือถูกบ่ค่ะ
ถูก
โอ้4 งวดติดก็ไม่ธรรมดาเนาะ
ไอ้งวด 57 58เขาถือคนละ200,000
คักคัก
300,000 ถือแล้วแต่ผู้ใดเขาเจ้ามาทางไกลเนาะค่ะเนาะ
ฮะ คือผู้ละเท่าใดก็ค่ะ
200,000 300,000ละทั้ง 57ทั้ง 58เขาเจ้ามาบวงสรวง
ป้าด ป้าด
ก็มาได้42 45
เขามา
45
ขอจังใดแม่จังใดผู้ละ 2-3แสน
มาขอเพิ่นก็มาขอน้ำปูแล้วก็ เพิ่นสิเขียนให้เลยค่ะแล้วก็
มาเข้าทรงเอางี้เหรอ
จะมีร่างแม่ย่ามา จาก ร้อยเอ็ดเพิ่นสิมาเขียน57 58เพิ่นก็ได้เลย
อยากมาพอเด้เนาะเพิ่นสิมาอีกบ่แม่บัดนี้
งวดว่างหัน บ่เข้า จักเพิ่นสิมาบ่มาเด้อค่ะเด้องวดว่างหันไป45เลยบ่เข้า
แต้มเดียวเอง
แต้มเดียว
คือบ่ลงบ่ขึ้นไว้ เนาะ
แม่น
ลงกะ44คันขึ้นกะ
ที่แรกเพิ่นบอกว่าเอาไปตัวเดียวไปวิ่ง4ตัวเดียวได้ไหมว่าซั่นก็เลยโอ้ยวิ่ง4ตัวเดียวก็บ่ได้แล้วซั่นดอก
56จังซี้ บ่ได้แล้วเนาะ
ทุนหน่อยทุนหลายเนาะค่ะเนาะ ทุนหน่อยทุนหลาย
วิ่งจักสิวิ่งตัวใดวิ่งอยู่มันโอ้ 44พอบ่ซื้อนี่ติ
วิ่งอยู่ 44บ่ซื้อ
ปัญหาเลยว่า44บ่ซื้อ
45บ่เอาเลยล่ะติ
เออที่หาพอเอา
ถ้าเข้า 45เลยโอ้ยปัง
ก็คือก้นก็บ่คิดว่ามันสิออก44
ค่ะ
ค่ะส่วนมากก็เน้นไป45 กันหมดค่ะ
สิน 45กับ72กับ52พู้นแล้ว ก็นึกว่าสิออกปังๆคืองวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยพลิกล็อก ก็เลยเอาใหม่เอาใหม่
มีเข้ามีหลุดค่ะก็เข้ามาจักงวดล่ะ
จ้ะก็เลยฝัน เข้าแต่90 90มา
4 งวดล่ะ
4งวดมีงวดนี่ล่ะ45บ่เข้า
ค่ะเอาฝันจังใดก็ค่ะ
ก็ฝันแบบมีความรู้สึกว่าเลขสิออกตัวนี้เด้อเลขสิออกตัวนี้เด้อไปเอาไว้ไปเอาไว้ว่าซั่น
โอ้ปู่ไปเข้าฝันบอกแบบนั้นเลย
97 ค่ะย่าไป
ย่าไปบอกเลยว่าเลขสิออกตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อว่าซั่น
ได้ 97 97ว่าซั่นงวดเราหากัน45เพิ่นก็มาเขียน45ก็รออีกใกล้มื้ออีกก่อน ถ้ามี ร่างแม่ย่าพ่อปู่มาเอาสินะ
อืม
แต่ก็จะมีอยู่
แต่คุณแม่อยู่นี่จะเจอทุกร่างก็จะรู้เลขดีเนาะ
ไม่แน่ เจอ ค่ะ
เลขมงคลไผใดตัวใด
เลขมงคล
งวดนี้มันมีไผมา
ยัง ใกล้มือใกล้มือ
<laughs> คือได้มาจอบอีกว่า
ใกล้มือ
แสดงว่าคนมาเยอะ ค่ะตอนนี้มันปีใหม่ซื้อเนาะอืม
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆปีใหม่ค่ะ หวยหัวก็ออกแต่ก้อนหวย
ก็ถามคุณแม่นี่แล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ
เพิ่นสิมาอีกคือมื้อใดยังบ่ฮู้
ยังบ่รู้แต่
ผู้เอาแม่นที่สุดคืออยู่ร้อยเอ็ดบ่ค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดแม่นที่สุดแต่เพิ่นสิมาล่ำบวงสรวงกะส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์
อ๋ออยากมา อื
นี่แหละเสาร์อาทิตย์เพิ่นสิมา
มเสาร์อาทิตย์
จะมา
จังหวะเด้เนาะ
โทรมาพอ
ค่ะ
จังๆกะ คืองวด57 58เนาะปังเลย
อืมค่ะ ส่วนมากจุดที่ขอคืออยู่นี่บ่ค่ะ
นั่นแหละ จุดที่ขอคืออยู่นี่
อยู่นี่นี่จะ มีปู่ใดแน่ค่ะ
อยู่นี่ก็จะมีปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่ขุนวังแม่ย่านาคีเวียง
ค่ะ อื
ที่รักๆนี่แหละ
มแม่ย่านาคีเวียงปู่ขุนวัง
แม่ย่านาคีเวียงจะเปิดเป็นผู้เฝ้าสมบัติข้างสมบัติ
ค่ะ โอ
อยู่ตรงกลางได้ศาลตรงกลางด้วยค่ะเด้อ
้ ตรงไหน ค่ะแล้ว
พ่อปู่
ตรงนี้กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีมาเองบ่ค่ะบ่อน้ำ
เกิดขึ้นเองค่ะเพิ่นสิเป็นตาที่เป็นสางน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
อื ม
พระอาจารย์มาอยู่เพิ่นก็เลยได้มาบูรณะขึ้นที่เป็นสางน้อยๆ
คล้ายๆเหมือนกันเลยกับคำชะโนดเนาะมีบ่อน้ำ
เหมือนกัน มีบ่อน้ำขึ้นมีต้นบักเดือมีต้นบักไห้ให้กัน
อืม ขึ้นมาเองเลยค่ะนี่
ขึ้นมาเองค่ะ
เขามานี่คือจังเป็นแบบอีกภพหนึ่งเลยได้อยู่ทางนอกนี่เป็นสีฮ้อนๆแดดๆแม่น
ข้างนอกนี่คือจังบ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกคือจังบ่มีหยังข้างในก็
มาเขามาข้างในอ่ะเอา
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยเหมือนในคำชะโนดเลย
<laughs> มันเมืองลับแล
ค่ะเพราะเขาว่าคำชะโนดสอง อันนี้คุณแม่ทูลนะคะ
ส่วนมาก จ้ะส่วนมากถ้าวันพระวันหยังเพิ่นก็สิอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ วันพระ เจ้าปู่เจ้าย่าก็สิอยู่วังเฮา
ครับ
มานี่
ค่ะ
แล้วถ้าวันธรรมดาจะไปคำชะโนด
ธรรมดาจะไปคำชะโนดคือวังใหญ่
ค่ะอยู่ติดกันนะพี่น้อง
นั่นแหละ จ้ะเพิ่นจำศีลได้วันพระ
ค่ะ จะอยู่ <laughs> ปีใหม่ก็ไม่หยุดป่ะจ้า
ปีใหม่ก็บ่อยู่ก็สิมาอยู่จังซี่ล่ะ
โอ้โชคดีโชคดีวะ
เห็นนำเพิ่นจังซี่ล่ะ
โชคดีว่าสิบ่พอไปแล้ว
แต่
วันนี้ก็
แต่งวดนี้ขอปังๆ
สาธุ
แต่ว่าเอาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
ครับ
รหัสทรัพย์ แต่ก็ใกล้วันก็สิมีคนมาบวงสรวงอยู่
ประมาณวันที่เท่าไหร่ค่ะเขามาส่วนมาก
10 กว่านี่แหละ
10 กว่า
แฟน
เลขออก17เลยเนาะค่ะวันนี้
แม่น
ก็น่าจะอยู่ 14 15เนาะ
10 กว่า นั่นแหละ
มาเยอะป่ะค่ะ
ก็มาเพิ่นสิเป็นคณะของเพิ่นสิเป็นคณะนั่นคณะนี้มาเยอะคือกันค่ะ
เขามาทายถ้ำใดพอเพิ่นย่ำเพิ่นเอา
ได้ตั้งขอก็ได้
เดี๋ยวจะลองติดต่อคุณแม่ดูเผื่อได้มาเนาะ
ใช่ สิมีอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ทุกงวดต้องมีบวงสรวง
อืมครับ
ร่ำขอรหัสทรัพย์เพิ่นต้องมี
อื มค่ะ
แต่ก็บางทีก็แล้วแต่บุญวาสนาไผเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ใคร มีบุญวาสนาก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมีหน่อยมีหลายแต่ไม่พลาดนะ
อืมสาธุ
ไม่พลาด เมื่อกี้ก็พักอยู่นี่แล้ว เจ๊จินดามาสู่มืออยู่เด้อ
เพิ่นอยู่ไกลเนาะ
เป็นอยู่ไกลเพิ่นมาสู่มือ
อืมครับ
เอา ไหว้เลยเด้อค่ะเด้อจุดธูปจุดเทียนไหว้เลยค่ะ
จ้ะ จุดธูปจุดเทียนก่อนโอ้ยขอปู่ขอยากันนะพี่น้อง เป็นจังได คาถาปู่ย่ากะนี่เด้อค่ะเอาเบิกทรัพย์ขออนุญาต ให้ FC กล่าวตามนี้นะคะ ตอนนี้มาอยู่วัดคำชนเมือง ทางคำชะโนดเท่านี้ล่ะ ลูกหลานมาหอดเวียงหอดว่างเบิกทรัพย์ก็เคยมาได้โชคดูดูดอกอยู่นี่ มันบ่ได้มาโดนซื่อๆนะคะค่ายากงานยากอีหยัง หลายอย่างลูกเต้าก็เรียนหนังสือ จุดเทียนบอกคุณ
นี่ครับราคาผมครับนะครับบุญ มาสื่อบายสีไปสวด มนต์
คุณไทยนั่นไหม
แย่งอะไร
แห้ง